คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ ผู้หญิงผู้ชายมือจะไม่เหมือนกันมันจะนิ่มต่างกัน
อ๋ออ่ะลองจับเลยค่ะ
พี่ขอจับหน่อย
เป็นผู้หญิงนี่มีจูอะ
อะไรนะ โอเค
บ้านกู
อะไรนะ
บ้านกู
อ่ะ
มึงคือใคร
อะไร
มึงคือใคร
ล่าสุดผู้ชายจะข่มขืนกูบอกเลยคำเดียวสั้น
บอกว่า
ไอสัตว์อย่าแตกแถวใครแตกแถวกูเริ่มหนึ่งใหม่หมด
ลงงานลงงาน
เฮ้ยเหี้ยทำไมพังเอาหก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 
สวัสดีครับสะดวกแดกมาแล้วครับ วันนี้ไม่ได้ไปแดกที่ไหนนะครับก็ ผมจัดงาน เขาเรียกว่างานกินเลี้ยงเล็กๆนะครับเลี้ยงทีมงานนะครับทีมงานในบริษัทของผมนะฮะ ผมเปิดบริษัทรับสร้างบ้านอยู่เนาะก็ปีใหม่ทีนึง ก็จัดให้เขาครั้งหนึ่งก็ทำแบบนี้ทำมาทุกปีนะครับ อุ้ยอะไรกันเดินใจเย็น อ่ะเดี๋ยวสวัสดีวันนี้ทุกคนสวัสดีก่อนเร็ว
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็
สาขาครับผม
กระถินตัวเล็กนะคะ
น้องอะไรนะน้องกฐิน
คนตัวเล็กค่ะ
เขารู้จักอยู่แล้วน้องกฐินน้ำหวานรู้จักอยู่แล้วแล้วชื่ออะไรนะ
ค่ะ
น้องแบมแบมค่ะ
น้องแบมแบมนะครับน้องแบม ผู้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อไอเรา
เดี๋ยวมึงคิดอะไร
ฮะ
มึงคิดอะไร
เขาเป็นผู้หญิง
นั่นแหละจริงอ่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
น้องเป็นผู้หญิงน้องเป็นนักร้องค่ะแอ
ไหนจับดูดิ จับมือจับมือ ผู้หญิงกับผู้ชายน่ะผู้หญิงกับผู้ชายมือจะไม่เหมือนกันมันจะนิ่มต่างกัน
อ๋ออ่ะลองจับเลยค่ะ
พี่ขอจับหน่อย
เป็นผู้หญิงนี่มีจูอะ
อะไรนะ โอเค ครับสำหรับวันนี้ก็อย่างที่บอกฮะงานเลี้ยงเล็กๆนะครับวันนี้ก็จะมี หนึ่งหลักๆแล้วก็ทีมงานของผมอะเนาะ ก็ไม่รู้จะมาครบกันหรือเปล่านะครับบางท่านก็กลับบ้านไปแล้วนะฮะเพราะว่าปีใหม่แล้วเนาะใกล้จะปีใหม่แล้ว หลายๆคนก็กลับบ้านไปบ้างแล้วแหละเนาะก็เอาแค่ ที่อยู่แล้วกันส่วนบนเวทีก็จะมี พวกดารานักแสดงตลกเยอะแยะมากมาย
เดนเซอร์อยู่ไหนเดนเซอร์
อะไรนะ
เดนเซอร์อยู่ไหน
นี่ไง
แดนเซอร์อยู่นี่ค่ะ น้องกระถินเป็นแดนเซอร์ให้ค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> ตอนนี้ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับสำหรับ พวกตลกเนาะพวกดาราตลกนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ๋ยดอกกระโดน ฟีเวอร์นะครับคณะของพี่ตุ๋ยแล้วก็มีคนอื่นร่วมแจมส่วนสองคนเนี้ยก็ประจำอยู่แล้วแหละนี่บ้านผมเหมือนบ้านเขาแล้วแหละนะครับ
บ้านกู
อะไรนะ
บ้านกู
มึงคือใคร
อะไร
มึงคือใคร
ที่บ้านกู
อ่ะครับ ก็ รอเวลาอีกสักพักหนึ่งเนาะตอนนี้ก็เพิ่งจะ 5 โมงเย็นยังไม่ถึง5 โมงเย็นด้วยซ้ำไป ผมชิงเปิดคลิปก่อนนะครับเพราะว่า
ก่อนที่ผมจะเมา
ก่อนที่ผมจะเมา <laughs> อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าการกินเลี้ยงมันต้องมีดื่มสังสรรค์แน่นอนนะครับ
ไอ้เหี้ยกูรับไม่ทันเลย
แล้วผมกลัวคลิปมันจะเสียเนาะก็เลยเฮ้ยเปิดคลิปแล้วปิดตรงนี้เลยแล้วก็เราถ่ายบรรยากาศในงานไปนะครับ อ่ะมีใครอยากพูดอะไรไหมยืนตัวแข็งทื่อกันหมดเลย
อยากจะพูดอะไรมั้งกระถิน
วันนี้กฐินมาทำอะไร
หมดแล้วนะ
มาทางนี้
วันนี้น้องกระถินมาเป็นโคโยตี้ให้นะคะ เป็นหางเครื่องค่ะ
อะไรนะ
พูดเล่นค่ะ น้องกระถินมานะคะ
โชว์หมาเหรอ
มาให้
ใช่ค่ะแหม
น้องกฐินก็ ปีแรกอุ้ย
น้องกระถิน น้องกระถินมาเป็นโคโยตี้นะคะ ทุกคน
อ่ะ ปีแรกเนาะที่กฐินมาที่บ้านพี่เนาะมางานแบบนี้เนาะแต่คนเนี่ยเข้ามากันบ่อยแล้วแหละ
ใช่ค่ะปีแรกค่ะ ค่ะ
น้ำหวานมาทำอะไรวันนี้
มาเป็นแดนเซอร์ให้
มีแฟนยังเนี่ย
พี่บันนะคะ
ไม่มีแฟนค่ะโสด
นี่
จริงเหรอ
จริง
ไม่เป็นไรนี่ล่ะน้องแบมแบมมีแฟนยัง
ยังค่ะ
โอ้ย
อันนี้สัก
น่ะ
กูเห็นทุกคนแหละพูดแบบทุกคนแหละ
อะไรเนี่ย
<laughs> เราปิดคลิปเลยดีกว่าแล้วก็รอ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่กำลังเดินทางมานะครับ
ใช่
เพราะว่าทีมงานผมหลายไซส์ เอาเฉพาะที่คนที่มาเนาะที่มาได้เพราะว่าหลายๆคนก็อยากกลับบ้านกันนะครับพอเราจ่ายตุ้งจ่ายตังเคตังแล้วเขาก็ต้องกลับบ้านกันเดี๋ยวเรารอนะครับรอ พวกนักแสดงตลกเรียกว่าดาราตลกใช่ไหม
ดาราตลกครับ
ดาราตลกนะครับ เฮ้ยนี่เป็นดารานี่หว่า ดารานี่หว่า
ไม่ใช่ ผมไม่ใช่ดาราผมนักแสดง
ใช่ไหม
รู้กูรู้ไปโอ่ง
อะไรนะ <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอ
รู้ไปโอ่ง
เวลารอแต่ละคนที่เข้ามาก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยกันเนาะ
ครับ
ครับ
รอสักครู่ครับเดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด
ก็มา
subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดสร้างบ้านสวยๆนะครับ สร้างบ้านสวยๆให้ได้มาตรฐานแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิดนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะเบอร์โทรตรงนี้เลยครับอ่ะผมแล้วแต่หนึ่ง Channel
บิลลี่สามขาครับผม
กระถินคนตัวเล็กค่ะ
กฐินคนตัวเล็กเนาะอ่ะน้องน้ำหวานน้องบีบีพวกเราไปก่อนครับเดี๋ยว ตามเราไปชมบรรยากาศคืนนี้แล้วกันเนาะสวัสดีคร
ชื่ออะไร
สวัสดีค่
ับ
แบมแบมบีอะไรเขา
ะ
ไปเข้าไปกันแล้ว
ชื่ออะไร
อะไรนะ
ชื่อแบม
แบมแบมแบม
ก็แบมแบมไง
พี่เรียกบีบี
บี
เอาเหรอไม่เป็นไรแบมแบมแล้วกัน
มันก็กูหากูมัน โอ้โห
จะน่าสงสารนัก ใจข้า
ก็พี่ตัดใจไฟรักรัก
ไหวเลยขาดน้องพากลับวังทองพิษณุโลก วันนี้เป็นวันแรก วันก่อนไม่คิด ไอ้วีรกรรมเก่าๆก็ไม่ต้องคิด
คิดทำไมล่ะผัวเก่ากูนี่แหละ
<laughs> อีนี่เขาโปรโมทตัวเองตลอดเลย เมื่อวานก็บอกไปเป็นท่านรองอยู่บริษัทแรงงานต่างด้าวทิ้งแล้ว
ฮัลโหล
วันนี้มึงมาที่นี่มึงก็โปรโมทอีกแล้วเหรอ มึงนี่เล่นแต่หัวแถวหมดเลยนะ
อ้าวกูไม่เลือกกูไม่สวยกูก็เลือกได้
อะไรนะ
ไม่สวยก็เลือกได้
เลือกแล้ว
เลือกแล้ว
เคยเลือกได้มั้งไหม
ไม่เคยได้ ฉันจำแต่เราจะใช้หัวใจเดียว ต่อเติมความผูกพันที่เรามี อย่ามาหาจังให้สิให้แสดงจังได้สิไอ้สดไปหาน้องก็พอได้ไกลได้ยังเจ้าบ่มีไผทองหน้าบ่รอแต่หาไกลกันเจ้าบ่มีทางไปหาน้องใหม่น้ำอายบ่ ปีปีเกือบตายมาเอาปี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 แน่ไอสิขาดใจตายเอากูนี่ปี กูนี่ปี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 เกือบตายกูนี่ปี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 เกือบตายมาเอาปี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 แน่ไอสิขาดใจตายเอากูนี่ปี
ขอเวลานิดนึงพี่
ขอเวลานิดนึงนะขอเวลานิดนึง เสียออสเสียออสเอ้าตบมือเสียออสนะฮะเสียออสมาครับตบมือครับเสียออสครับ
สวัสดีครับ อันนี้
โอ้ยเสียออส
เอาจระเข้มาพี่
จระเข้ เสียออสเอาตังค์มาก่อน500เลยจบ ตบมือให้กับเสียออสนะฮะมา500 500เอามา500ก่อน
เสียออสเปิด
เสียออส
ร้าน
ร้านไอ้ ของชำ
ของชำหมดแล้วร้านขายส่ง
ร้านขายส่งขายส่งแล้วงั้นเอามา1,000ตบมือกับเสียออสก่อน500พอ
อะไรเมื่อกี้ราคาร้านอาหาร500
เสียมา
ขายส่งมา1,000เลยเหรอ
500พอตบมือให้กับเสียครับตบมือครับตบมือครับตบมือเสียมา500เร็ว
โอ้ย
ไม่ให้อายทั้งงานนะ
กว่า
ไม่ให้อายทั้งงาน
ชโย
ถือกัน
ชโย
พี่โย
ดูนี่อยู่กับซ้อเปล่า
อบตนะพี่
อบตเฮ้ย20มาทำไม
เอามาจับก่อน
ไม่เอาอะ500
เอาต้องมาจับก่อน
เอามา500
กว่าเขาจะขายส่งได้แต่ละบาท
ขายส่งงานเป็นได้เป็นล้าน
พี่พูดเมียแล้วได้ยินเนี่ยโดน
ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาไปตีกันเองอะ
มันจะหูมันจะยานไหมเนี่ย
อย่าเอาเดี๋ยวไปตีกันไปเคลียร์กันหน่อย
แจก
เอามาก่อน500
แจกไปเถอะเมียไม่รู้หรอก
เงินเป็นปึกๆเลยเว้ย เอาเป็นปึกๆเลยโอ้โห
อย่าพูดดังเมียยังไม่หลับ
เป็นปึกๆนี่เขาออกช่อง YouTube นะเนี่ยออก YouTube นะ ตอนมัน500ตบมือครับ ป่ะเสียจะไปไหนก็ไปป่ะ
โอ้แกนี่เลวมากเลย
ขอบคุณมาก
เอาคืนนี่เนี่ย
ขอบคุณมากเสียขอบคุณมาก
ล่าสุดผู้ชายจะข่มขืนกูบอกเลยคำเดียวสั้น
ว่า
ไอสัตว์อย่าแตกแถวใครแตกแถวกูเริ่มหนึ่งใหม่หมด
เยอะ ไอ้เหี้ยใครจะเอากระเทยอย่างมึง
ขอโทษค่ะถึงเป็นกระเทยก็ไม่ใช่กระเทยดีแท็ก
นี่ใครยังไง
จะได้ง่ายสำหรับคุณ หนูไม่กระเทย 3G
3G แบบไหน
กลางวันเอาฟรีกลางคืนนาทีละบาท แต่ถ้าซอยแบบอยู่ๆค่ะ2.50 บาท
มีโปรโมชั่นไหม
โปรโมชั่นพิเศษล่าสุดค่ะช่วงนี้โปรโมชั่นปีใหม่
โปรโมชั่นอะไรฮะ
10 บาทก็พอค่ะจะเอากู
เฮ้ย10 บาทเองเหรอมันมีค่าอะไรมั่ง
ค่าเสือค่าสา3.50 บาทขมุบขมิบอีก10 สลึงค่าคืนค่าเขา9 สลึงค่าล้างค่าเช็ด7 สลึงรวมเป็น10 บาท
มันจะ10 บาทยังไง
ค่าเสือค่าสา3.50 บาท ขมุบขมิบอีก10 สลึง
เป็น6 บาท
ค่าคืนค่าเขาอีก9 สลึง
เป็น7 บาทสลึง
ค่าล้างค่าเช็ดอีก7 สลึง
10 บาท
เป็นไงรวมเป็น10 บาทเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับกะหรี่คณิตศาสตร์
โอ้โห
กูนี่จบเอกEAA
เอก
มหาลัย
มหาลัย
วันนี้มีพี่แบงค์มาด้วย
มหาลัย
พี่แบงค์
มหาลัยหอการค้า
หอการค้าไทย
ค้าประเวณี ต้น บักคิ้วบักคิ้วทำไมมึงตัวเล็กวะคนเหี้ยแคะที่หาย
โอ้โหมาก่อนไอ้จิ๋วอุ้มสงกรานต์ตอนนี้สงกรานต์อุ้มจิ๋วเลย
โอ้โหดูดิ
โลกเรามันเปลี่ยนไปไง
ดู
เล็กๆ
เล็กๆตัวเล็กอ่ะ
ตอนสงกรานต์เล็กๆจิ๋วมันอุ้มอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนกันอุ้มแล้ว
กูโมโห
อ้าวรับไม่ต้องยิ้ม
ไอ้เหี้ยไฟมันเหยิน อาจิ๋วจะอาจารย์เปิดเพลงอย่างเงี้ยคอไปจิ๋วจับ
จิ๋ว จับ
ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาจะจับถึงไอ้จับไม่ถึง
มึงก็ยืดหน่อย
จับสิลูกจับ
ไม้เขาบุกหมดเดี๋ยวไม้บุก
เอาหนีกูออก
อ่ะ
เอามาสิ
จับ
จับเอามาให้กูไอ้สงกรานต์มึงก็ดูสภาพมันบ้างไอ้ชิบหาย
เนี่ยเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวสงกรานต์เหนื่อย ใครอ่ะถูก จิ๋วจะได้ของใครนะ
จากที่วันที่ฉันพบ
ไม่ต้องรอเขารออยู่
ไอ้เหี้ยแว่นตากูไม่ได้เอามาแว่นตาไม่ได้เบอร์14
เบอร์ 14ได้แก่
ช่างชน
ช่างชม
ช่างชม
อ่ะช่างชมมามอบรางวัลกับให้พี่จิ๋วหน่อยพี่จิ๋วประจักษ์
มาให้พี่จิ๋วหน่อยเร็วๆช่างชมช่างชม
ไหนของช่างชมอยู่ไหนของช่างชม โอ้โหแล้วของ
โอ้ช่างชมเอ้ยมึงก็ทำรางวัลก็ไปดูคนรับนั่งชิบหาย แล้วตัวเท่าลูกหมา
เอาแล้ว อ่ะส่งให้พี่จิ๋วพี่จิ๋วรับของช่างชมไป
แล้วดู
เฮ้ยเหี้ยทำไมพังเอา6 6 6 6เก็บ อ่ะรับแล้วฮะ แล้วช่างชมมอบรางวัลกลับให้พี่จิ๋วแล้วและช่างชมก็ มาจับรางวัลต่อว่าจะได้ของใครเนี่ยฮะ